คือบ่อยู่เฮือนคือว่าไปอยู่พุ่น
ไปดีเลยลูก
อืม
พาน้องน้ำหวานมาซักยา
เป็นหยังน่ะ
บ่สบาย
อืม เป็นไข้
ไหลหัวลงมาหูไหลไปหู
อืม
เป็นจุดเป็นจุดลงมาในแถวนู้น
อืม
แล้วก็มีหัวในแถวนี้
แล้วก็สิแม่นนะเบิ่งไม้ก็ฮู้แล้วบ่ลางบ่เลียว อยากให้เข้าบ่ ตัดอนาคตลูกแล้วบ่ให้ลูกเข้าเนาะ
เข้าไปกัน เข้าไปเข้าไปกันโชว์ในครอบครัวนี่แหละ
เดืองๆซักยายังสาไปประมาณซักยาที่ไข้นี่
โดย
โอ้วิตามินบ่ได้ซักให้ลูก
นี่ก็ยังติดหนี้เพิ่น ตรงไปซักยานี่ค่ะ
อืม เซ็นไว้ก่อน
โดย
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปลาดุงเมื่อสุขุสุขคนเด้อเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมาพี่ละพี่น้องเอ้ย อ่าบ้านแม่น้องน้ำหวานเนาะพี่น้องเนาะหมู่บ้านทางน้องอ่าป่าเนาะ น้องมวยน้องเตี้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยอ่า ก็คือมาเวทแต่เช้าผู้ก็บ่เห็นเนาะทางแม่น้องน้ำหวานบ่ฮู้ไปทางใดพี่พี่น้องเอ้ย อ่าจังใดก็ทางสนวนก็สิเข้าไปรีวิวอ่าบ้านช่อง ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเอิ้นถามทางแม่สาวโมเพิ่นเนาะว่าแม่น้องน้ำหวานเพิ่นไปไสพี่พี่น้องเอ้ย มารอบสองก็ยังบ่เห็นเพิ่นเนาะ โดย อาจังใดก็ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮือนชานลานเป็นเพิ่นไปฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ย อาจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ทางสนวนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู่ต่อเนาะ ผมคลิปสนวนแล้วก็อย่าข้ามโฆษณา อ่ะจังใดก็ไปเบิ่งไปส้มบ้านแม่น้องน้ำหวานเนาะพี่น้องเนาะ โดย เนาะพี่น้องเอ้ยเกี่ยวมารอบสองแต่มันยังบ่เห็นทางแม่น้องน้ำหวานเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเสยเด้เนาะ เห็นแต่งัวตัวน้อยตัวหนึง เพิ่นสาดลานเป็ดเพิ่นก็ยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม อ่าสังกะสี อ่าแอมเนาะสังกะสีเก่า โอ้บันไดก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เนาะ โอ้บันไดขึ้นก็ยังบ่แล้ว เนาะมาเบิ่งทางหลังพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็ แอมพาเนาะ อ่า ยังบ่แล้วเหือนเนาะก็ได้ นี่ตอนนี้ก็ยังเนาะ ถือว่า อาสังกะสี ปิดไว้พี่น้องเอ้ย อืม บ่เห็นซ้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอื้อยเราบ่อยู่ ไปใส่เด้เนาะ ทางสนวนก็มาสองรอบแต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปรีวิวทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่ะนี่ก็มุมทางหน้าเนาะนี่อาจสิเป็นหัวเราพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเห็นกินหญ้าอยู่นี่ นี่ โอ้น้ำสางเราเฮ็ดแบบนี้เลยนี่ โอ้ย เนาะ บ่มีผู้โสผู้ชายเนาะพี่น้องเอ้ยนำหน้าครอบครัวก็คือว่าแหละ มันก็สิอ่าประมาณนี้เนาะ อ่า อืม ถือว่านานเติบเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเราก็ อาสิได้ นี่ละพี่น้องเอ้ยอาจสิเป็นอ่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่คนเดียวเนาะเพิ่นก็อาจสิ งบบ่มีหรือว่าเงินบ่มีพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ผู้ไผมานะ โอ้ มาแต่ไสอะนะ มารอบสองยังบ่เห็นอยู่ อืม
เรียกเอามาแต่บ้าน
คือบ่อยู่เฮือนคือว่าไปอยู่พุ่น
ไปดีได้ลูก
อืม
พาน้องน้ำหวานมาซักยา
เป็นหยังนะ
บ่สบาย
อืมเป็นไข้
รับด้วย
อืม มีสองตีนไปไว้มาซะ
เลย
เอานอนเฉพาะนะ
ไปเดี๋ยวเข้าสักพักหนึ่งแล้วเลย
อ๋อ ถือว่าทุกมื้อนี่คือไปอยู่แต่ในบ้านบ่ล่ะ
บ่ทุกคนก็อยู่หากับข้าววันนี้
โอ
กาขั้นเข้าสากโทรศัพท์แล้วก็ออกมา
ป้าจ่อยแห้งเนาะน้ำหวานเนาะ
เลย
โหมแห้งอะดี
ตลอดบ่สบาย
อืม
ซักยาแน่มัน
อืม
เอาขึ้นในลูกพาน
อืม ยังนะหลับตาจึงๆสินอนได้นะน้ำหวานเอ้ย นอนบ่อีล่ะ อ่าอยากนอนแล้วเนี่ยเอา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  เอา <laughs> เอาสิดับเด้อฮ่านั่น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 น้องสิงอยเอาน้องนอนไป น้องนอนไปนอนเลยล่ะเด้อ เออ
ไม่เอาหมอนนะด้วย
อืม
นี่
<laughs>
นั่งลง
อยากมานำติ
เลยแม่
ลูกลูกน้องสาวใช่บ่
เลย
อืม
แม่เพิ่นไปลูกเด่น นั่งลง หาก็สิไป
อืมไปเวียกบ่เอาก็ก็ก็ระวังหัวน้องโปะอ่ะ อืมนอนตารางคือเก่า
เลย
เป็นอะไรสะพ้นตกพ้นหยังบ่ได้หัวบ่ทีบบ่
หัวทั้งหัวทั้งพระ
เออ มันพระตีอันทางพุ่นเนาะพาพุ่นเนาะ เลยย้ายมานอนพี่บัดนี้
นั่นน่ะ ไหลหัวลงมาหูไหลตะกุ
อืม
เป็นจุดเป็นจุดลงมาในแถวนวล
อืม
แล้วก็มีหัวแน่แถวนี้
แล้วก็สิแม่นนะเบิ่งไม้ก็ฮู้แล้วปะรางบ่เดียว <laughs> มันพระเด้เนาะมันตีเนาะ
เลย
อืม น้องน้ำหวานเข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะปีนี้
จังว่าแล้ว ยังบ่ฮู้
ยาบ่ หึ
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เอ้าคือว่าบ่ฮู้นั่นล่ะ
จังว่าน้ำเมนี่นะเช้าอ่ะ
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ฮู้ หึ
แม่ให้เข้ากับเขา
แม่บ่อยากให้เข้าบ่ ตัดอนาคตลูกแล้วบ่ให้ลูกเข้าเนาะ
เข้าไปกับ เข้าไปเข้าไปกันโชว์ในครอบครัวนี่แหละ
เป็นจั่งใดไปนี่ไปหันยะ
โดย
มีผู้เอาน้อง
โดย
อืม
ยามไปยามมาบ่มีไผ จับไผบายช่วย
อ่านได้แล้วบ่ใส่ละ
บ่แหละ
ฮะ สิให้ลูกอันปึกคือแม่ฮะแม่เป็นอยู่บ่แม่
อยู่อัน บ่แหละแม่ก็ห้องปหนึ่ง
ฮะ อะโกยเนาะ
ปหนึ่งก็อ่านจะบ่แตก
ปอได้ก็อันน้องน้ำหวานนี่
หนังสือ ปสี่
ปานปสี่ยังอ่านยังบ่ออกเลยบ่ล่ะ
ปสี่ก็ยังไม่เป็นนะ
โอ้ยขึ้นหัวคันไดซื่อเนาะ
โดย
ขึ้นสูงซื่อซะละเอ้ย อ้าเป็นอะละแถวนี้เนาะ
โดย
อืม เป็นได้สามี งบมีหยังเข้ามาแล้วติเพิ่มเติม
โดย
อืม
มีแล้ว
ได้หยังแน่
ทอแผ่นเชื้อรานี่แหละมีกะ
อืมสิ
ทั้ง
สิพออยู่บ่บัดนี้
จังว่าเพิ่นว่ามีอยู่สิบเพิ่นว่า
โอ้แต่ว่ามีมาแล้วเนาะ
โดย แต่ละมื้อ
หันก็ได้อ่าไม้ศิลาจักมัดก็อีล่ะ
เพิ่นอยู่อยู่หั้นเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าว่ายังสิบ
โอ้ ยังสิบมัด
โดย
อืม
สิบมัดหรือสิบ ได้ใดเขาก็บ่จักเพิ่นว่าสิบมี ผู้ช่วยมาแล้วสิบเพิ่น
โอ้ถือว่ามีมานี่คือว่าครบไปแล้วเนาะอีล่ะแต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดซื่อ
โดยมีแต่สิบนะเพิ่นว่า
ๆอืม
กับอยู่นี่ สี่ตับนี่
อืม
สี่สิบแผ่น
แล้วบัดนี้อันน่ะไม้ศิลาก็ได้แล้วรอยังซะบัดนี้
เราสร้าง
โอ้สร้างบ่ว่างบ่แต่ว่างบอะมีแล้ว
โดย โดยมีก็บ่ได้ฮู้ว่าหยังว่าบ่พอดอกมีก็
อืม
ยังแต่สี่ได้แต่สี่สี่สิบสิบหนึ่งเพิ่นว่า
อืมแต่ว่าหนี้สินค้างคาทางสร้างนี่แบบว่าจบบ่แล้วแม่นบ่
โดย
โอ้
จ่ายหมดแล้ว
เออๆเอาดีใจนำเนาะอีหล่ะ
โดย
อืม ค่อยเป็นค่อยไปหั้นแหละมันก็คือเว้าหั้นแหละ
ก็ มีสิบนี่ก็บ่บ่ได้ว่าสิพอบ่หรือพอยังบ่ฮู้สร้างเพิ่นยังบ่มาเฮ็ด
อืม ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
อืม
แล้วก็อันน่ะหายัง กับคันไดนี่แหละยังบ่มี
คันหลายยังบ่แล้วเนาะ
โดยลูกติ่งกับอันนี้เด้เทปูน
อืม
ยังกับ บานบ่
อืม คือว่าแหละผู้เป็นสะพานบุญก็อยากเฮ็ดให้แล้วหั้นแหละ
บาน โดย
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็คือว่าแหละหาเงินหาคำอืมเพื่อสิได้เว้าซั่นซะ
โดย โดย
เฮ็ดเรือนน่ะมันเฮ็ดยากเนาะอีหล่ะเออคือเพิ่นเว้าหั้นแหละแต่สร้างครอบสร้างครัวน่ะมันง่าย
โดย โดย
อืมสร้างเรือนสร้างชานแบบนี้แหละนี่เพื่อสิได้มานิดๆหน่อยๆมื้อนี้ก็แวะมาก็เลยแวะมาลิ้นนำเป็นจั่งใดเด้น้องน้ำหวานว่ะ
โดย
บ่ว่าสิบ่ให้ลูกเรียนเนาะเบิดอนาคตแล้วน้องน้ำหวาน มีหยังซะมีหยังคือเป็นจุนเป็นหยังนำหัวข้อหัวข่าวน่ะ
ใช่แล้ว เป็นบาทช่วงน่ะเป็นลงแก้ว
เอ้า เป็นไปตัวทีบแล้วบัดนี้
ต่อมาถือ บ่สบาย
ได้แนวแม่บ่จักดอกนี่ หังกะเซาแม่นบ่
เลย
อืม
เช้าก็ยังบ่ว่าสินะดอกเช้าบาทปัดมา
ไข้ต่อ
เลยแต่ก่อนก็ถือน้ำละไข่กะ
อืม อืม จ่อยได้เติบเราก็ได้จ่อยเอาน้องมาจักดอกนี่บ่
ลงชัก ลงชักยาเลยซะบ่พี่แลกง่าย
หึ อืม
กับอยู่นำลูกนี่
เอ้าซุมื้อนี้น้องน้ำหวานบ่ไปหา
นึ่งข้าวบ่นึ่งข้าวนึ่งน้ำหยังน้ำในเดียวนำกันแน่เลย
โอ้ไปหาแดงหาง่ายนะ อืม นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
แต่ ก็ไปอยู่หาหน่อไม้
ถือว่าได้เบิดแม่นบ่
อยู่ โดย
เฮ็ดกินให้แม่อีก
โดยเทื่อก็น้ำเดียว
อืม อืม
หาแม่ยากแล้วก็เพื่อน
อืม
น้ำไหนยอมน้ำเดียว
ใครดอกน้องก็ใหญ่แล้วล่ะเอ้ย
โดย
บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเอื้อยนำน้องบ่ซะให้เจ้า
บ่
อืม
ปีนี้บ่ได้ไปดำน้ำเพิ่นเพราะเทื่อปีมีแต่ไปรับจ้าง
อืม ไปดำนารับจ้าง
โดย
วันเท่าไรเขาจ้างเที่ยวนี้
แถวบ้านนี่แสนสาวบ้านนอกแหละแสนห้าแสนหก
อืม
บ่ได้ไปช่วยบ่ได้ไปดำน้ำปี
เพิ่นได้ซื้อข้าวซื้อน้ำบ่
โดย
อืม
ให้ข้าวสอบสองสอบ กับมือไปมือบ่ซะนวล
อืม
มือใดซอยากในครอบครัวแล้วก็ไปไป
ยากเนาะ อืมเจ้าเองบ่ไปคนเดียว
โดย
ให้น้องน้ำหวานน่ะเอาน้อง
น้องนี่แน่ โดย ลางเทื่อก็ไป
อืม ไปบ่
ไปชบแม่อันนั้นซอย
ไปนำกัน
บ่เพิ่นไปแล้วเพิ่น
โอ้เพิ่นก็เอาให้เต็มอยู่บ่ล่ะ
ไปกับหมู่
โดย
โอ้
เต็มผู้เต็มได้ผู้บ่เต็มก็
ว่าเด็กน้อยเนาะ
สมมุติ โดย
อืม
เขาเจ้าก็ให้บ่ซ้ำหลังบ่อน
ครึ่งหนึ่งว่าซั่นซะ
หลังบ่อนก็ให้ซ้ำ
อืม
ไปบ้านนอกอะ เจ้าอยากเอาอยู่ซั่นในบ้านเฮาหั่น
อืม
บ่อยากปานใดแล้ว
ถ้าได้อ้ายมาเนี่ยก็สิเบากว่าแฮงได้เนาะ
โอ้ยมาแล้ว
อ้ายใหญ่กว่าเด้ บ่มาแล้วเว้าในเพิ่นเลี้ยงใหญ่อยู่พุ่นแหละ
มามาไปเห็นน่ะมาช่วย
มามาดิ้นอยู่บ่
น้อย โดนๆมาเทื่อหนึ่งดอก
โอ้
บ่อันนั้นดอก
บ่แล้วก็บ่ชินบ่เคยกับแม่ทางนี้นะเนาะ
กับแม่โดย
อืม อยู่ซ้ำแม่ลูกคือเก่า
โดย
อืมเอาดีใจนำมีข่าวดีมาเพิ่มเติมเลย
มีแต่แผ่นโซล่าและ
อีกบ่นานดอกล่ะเอ้ยอืม
แล้วก็ยังบาน
โอ้หวานประตูหั่นบ่
โดย
โอ
ปองให้ญ่ปองหนึ่งกับปองน้อย
อืมอืม หวานประตูเนาะ
มีแต่ห้องนอนน่ะโดย
เขียนห้องนอนจักห้องซะห้องหนึ่ง
ห้องเดียว
อืม
มีเท่านั้นยังสี่ปองบ่
อืม
บานนี่เด้ ถึงถึงหัวหัน
อืม
แล้วก็บานใหญ่นี้
อืม
ยังบ่มีเข้ามา
ว่าแหละมันก็ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะประกอบเข้าเรือนก็ได้
อืม
อ่าเราคิดว่าเออมันคือสิบ่ได้อิหยังก็ได้บัดเราเฮ็ดลงไปแล้วก็โอ้ย ถิ้มเงินใส่บ่ำบ่ำแหละ <laughs> เออเพื่อสิได้เป็นดังแบบนี้ก็ได้เพื่อสิครบบ่ซั่นซะ
โดย โดย
เออซื้อไม้บัด ยังค่าช่าง
โดย
อืม ให้ค่าสร้างบัดยังเครื่องอ่ะประกอบเขาอีกมันขาดอันนึงก็ต้องซื้อ
โดย
เสริมเข้ามาเรื่อยๆนับแต่เหล็กตะโปะตะปูโอ้ยหลายอย่าง เพื่อสิได้เป็นเฮือนน้องน้ำหวานเอ้ย
โดย
ถือว่าได้รูปร่างสิถือว่าดีแล้วล่ะอีหล่ะเอ้ย
โดย
โดย
อ่า ไม่ได้ไม้ชะละแล้วก็อีกบ่โดนบ่นานดอกบาดนี้
โดย
อืม
มีก็บ่ฮู้พอดอก หากแต่ก็คือครึ่งหนึ่งแล้ว
ถ้าว่าเว้าเว้าแล้วเนาะเฮ็ดเฮือนใหญ่แล้วนี่ต่อลงไปเสียลงไปฮอดห้องน้ำเป็นเฮือนครัวเด้อตัวนั้นเนาะ
โดย
โดย
คักปานหยังพอดีเหมาะเจาะเลย ถามแม่ตู้นี่เด้อมาว่าบ่ฮู้มาถามเราอีกรอบสองฮู้บ่เบอร์โทรแม่น้องน้ำหวาน บ่ล่ะวะเราบ่ได้เอาบ่
โดยบ่ได้เบิด
อืม อืม มารอบสองแล้วเอ้าไปไสเด้วะ เพราะว่าโทรเบอร์เก่าบัดบ่ติดบัดเมื่อยแต่โทร
บ่ติด โทรศัพท์ก็ ปะ
อืม
ขว้างบ่ในอู่บ่เลยใช่ มันชาร์จแบตบ่เข้า
เป็นแนวใดมันเป็นนำหูสากบ่
โทรศัพท์พ่อเฒ่าตาแต่ ข้อยถืออันไปอะนะกับยากับเจ้าเด้
อืม
ชาร์จบ่เข้าแล้ว
กินอันน่ะกินนมตัวเองบ่
โดย
นมเสริมบ่ได้กินบ่
ลูกบ่
เออลูกเจ้าผู้น้อย
บ่เดี๋ยวนี้บ่มีน่ะ
อืมถ้ากินกินนมหยังน่ะ
แต่ก่อนนั้น
อา
นมพุ้นแต่ก่อนแต่เพิ่นน้อยอะเด้โดย
โอ้นมพูน
เดี๋ยวนี้กินนมข้อย
ออกแรงอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่สิบ่ปานใดสาวอะคงเบื้องเดียวเนาะขออนุญาตเด้อโดย
ดูดไปหั้นแหล้วเนาะ เอ้าคือว่าจั่งซั้น
ให้กินเบื้องเดียว
มันเป็นแนวใด
เคย
โอ
สมแต่เบื้องนี้แหละ
้ยสร้างบ้าบ่แม่นข้างน้อยข้างใหญ่บ่นี่
โดยข้างน้อยข้างใหญ่
ตาย คือบ่ให้ดูดเบิดสองเบื้องฮะ
มีแต่กอมถนัดกอมแต่เบื้องนี่
อ้าว
ก็ตลอด
เป็นนำแม่เองซะนี่
โดยเบื้องนี่ก็ กินอยู่พอชื่อมันนั่นแหละ
ก็ปิ้นไปปิ้นมาหั้นแหล้วสิว่าบ่เคยแนวใด
นั่นแหละ บ่เคยกอมกอมแต่เบื้องเดียว
อืม ช่างว่าเนาะ
คันสิปรุง
นมเด็กตะเสาะตะซอยก็กินได้ล่ะว่า
โดยกินได้
อืม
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 ลูกใหญ่ๆเลยเนาะ โดย
อืม เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่พื้นตารางเนาะฝนตกมาก็คือเปียกเบิดแม่นบ่
โดย เปียกเปียกหมดนำมันนี่
อืม
มันบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วดอกจังแห้งเนี่ยนะ
อืม
แล้วไหลเด้อพุ
กินหยังหั้นแต่ละมื้อนำนำบ้าน
วานนี่ก็เอาปลาทูนำแม่ ผู้นี้เด้น้องสาวลงบ้านลงไปเอาแบต
อืม อืม
โทรศัพท์แล้วก็ขอปลาทูนำมันหั้น
บ่ได้ไปหาเห็ดบ่เจ้า
อือ
หึ
ช่วงเฮ็ดไปก็ไปได้คือหมู่เลยชุมข้อยอะ
เป็นแนวใดเขาเอาเบิด
โดย
ไปบ่ทันเนาะ
โดย
อืม เลี้ยวไปซะนะ <laughs> ไปบ่ทันแหน่เผื่อสิว่าเอาน้องเด้อนี่นั่นมันสวยเวลามันบ่ท่าแล้วมันนี่แม่นบ่
ข้อยได้แล้ว โดย กับข้อยไปข้อยบ่ไปไกลไป ก็เบิ่ง
อืม
บ่ได้ฮอดห้วยห้องไกลคือหมู่
ย้านเนาะ
โดย
รถก็ไว้ตารางนี่แหละแม่นบ่
โดยเฮียงเดียวนะ
อืม ตู้เจ้าหั้นแหล้วมันสิดอกพู้
โดยบ่เอาแล้วห้อง
ตู้งามซะหะ
นี่ยังไปหมดอีกนะตู้อะ
นี่
โดยดาว
เจ้าลาวตอนใดอันนี้
ดาวแต่ปีกายปีบางอย่าง เขาเจ้าก็เก็บปีที่ผ่านมานี่
ว้า กล้าเอาเนาะเจ้าน่ะ
โดย
อยากได้บ่เออใจอยากได้
อยากได้ โดยเรื่องกับปลูกพังมาโดย
บ่มีก็อยากได้ อืมเท่าใดหาลาว
สองล้านห้า
สองล้านห้า
โดย
ซื้อสดเท่าไหร่คะ
ซื้อสดสองล้าน
สองล้านห้าถือว่าขี้ดอกมันมีแต่ห้าแสนนึงจ้ะ
โดย
โอ้จ่ายไปแล้วจักล้านมานี่
จ่ายเลยล้านปลายยังเจ็ดแสนนึงเดี๋ยวนี้
โอ้ยังบ่แพงเนาะ
โดยพัดนัดเพิ่นว่าดำนาแล้วว่ะพัดจะดำนามาก็บ่ได้ได้แต่ข้าว
อืม แต่มันก็บ่ได้จู้จี้ติ
จังหวะแล้วโดนเติบเลยไปมาเดี๋ยวนี้
เออเวียด
เราเราไปมือไป
เวียดนามแม่นบ่
โดยเราเมืองเมือง้เราเรามาอีกรอบนี้บ่มีให้แล้วก็
โอ
โอ้คิดว่าเราสิชูนแล้วแหละ
ศูนย์เลยสิเอาตู้เมื่อคืนบ่
บัดชูนก็ ยกคันเราเอา
โย่
บัดนี้เอาก็เต็มที่กินเปรียบค่อยแล้วค่อยจ่ายไปได้ล้านปลายแล้วยังแต่เจ็ดแสนนึง
เฮ็ดได้ซะ อ้าวมันก็เป็นแบบนั้นแหละเจ้าเป็นหนี้เขาแสนหนึ่งก็ได้ไดเจ้าเป็นหนี้เขาแม่นบ่น้องน้ำหวาน
โดย
เออเขามีสิทธิ์เอาได้แม่น้องน้ำหวานเอ้ย
ยังเจ็ดแสน คิดว่าอยากให้
อืม
หักกระทาเบิ่งไปนี่แหละว่ะคิด บ่มีเงินใช้แล้วก็
อืมๆ
เอาคืนก็เอาว่าถ้าบ่ติว่าเก่าว่า
อืม
ในนั้นในนี้ได้ว่ะ
คือว่าเอาได้เนาะ
เลยมาพัดนัดเพิ่นหันว่า พัดนัดเวียดน่ะนะ
อืม
ว่าดำนาแล้วว่าข้อยสิหาดำนาใช้ดอกว่ะพัดจะดำนามาพอดีแต่น้ำมันรถซื้อกินกับลูกไปวัน
อืม อืม
ซื้อข้าว
อืม
หมด ตวิดเออพัดนัดเพิ่นว่าไปทำไร่ดำนาแล้วว่าสิเก็บโฮมซ่อนให้ว่ะ พัดจะบ่ได้ ยังเจ็ดแสนหนึ่ง
อืม
ล้านห้านะ
สองล้านปลายเนาะถือว่า
โดย ก็ทยอยให้เด้
สามพันซะนี่นี่ถือว่าตู้บ่แพงปานใดเนาะรุ่นนี้เนาะ
โดย
เออของเบียด
เพิ่นเว้าคันเป็นเงินกีบเงินบาทเพิ่นเว้าสี่พันเด้อเพิ่นเว้าช่วงที่
โอ้มันก็สูงเด้อว่าสี่
เพิ่นเป็นเงินอันนี้เพิ่นเอาสองล้านห้า
สามพันก็สองล้านปลายบ่แม่นติ
บ่จักแล้ว
เนาะอีหละ
ได้เอา
เออมันก็สิแม่นเด้ถ้าว่าสองล้านห้ามันก็ประมาณสี่พันเนาะเออ
โดย โดย เพิ่นว่าคันเป็นเงินบาทน่ะสี่พันเพิ่นเว้า
อืม ถือว่าคักอยู่บ่มันเป็นอะไรไม้อัดธรรมดาบ่ เป็นเหล็กบ่
มัน โดยเล็กกับ
อืมอืม
ไม้
อ่ะไปเอานมมาให้น้องน้ำหวานก็ได้อีหล่ะเด้อ
ด้านหลัง ด้านหน้านี่เล็ก
โดย
อืม อ่ะซื้อนมมาผ่าอีหล่ะเอ้ย
โดย
โดย
อืม
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยสองแพ็ค น้องก็กินได้ติกินดูดแล้วเด้อบัดนี้เนาะใหญ่เลย
โดยกินได้ โดย
เอามาแยะใส่ขวด
ทั้งเอื้อยทั้งน้องแล้วกินเอื้อยจ้ะ
บ่เอ้ยก็กินบ่เอ้ยก็
โดย
อืม
เอื้อยก็เจ็บหัวอย่างห้างออก
กินข้าวบ่แซ่บบ่จักบ่
อืมโดย
อืม ขาดวิตามินในบางคนนี่ก็
โดย
สีเหลืองๆซักยายังสาไปผมหาซักยาที่ไข้นี่
โดย
โอ้วิตามินบ่ได้ซักให้ลูก
นี่นะ นี่ก็ยังติดหนี้เพิ่น เพิ่นบ่ชักยาเลยค่ะ
อืม เซ็นไว้ก่อน
โดย ยังบ่มีเงินจ่าย
คนดื้อบ่
ก็พอรู้จักอยู่อนุเพิ่นอนุญาตให้ติดอยู่
อืม
แต่ก็บ่ดนนั่นแหละ หากบ่ดนก็ยังบ่มีวี่แววบ่ดน กะว่าบ่ดน
สิหาหยังต่อบัดนี้
<laughs>
หึ
ว่า เคยติดอยู่แต่ก็เกรงใจเพิ่นอยู่หั้นล่ะ
สิหาหยังต่อนำบ้าน อืม ใครรอคนดึงคนเคย
โดย
เพิ่นก็สิอันนั้นเข้าใจเราอยู่
โดย
อืม
ยาน้องก็ลงไปเอา น้อง
อืม
พอดีน้องสาวให้ ลงไปลงไปหลับเอายาให้น้อง น้องสาว ลูกของคนนี้ ให้สามสิบมื้อน่ะลงไปใช้เขา
อืม อืม
ไม่หาเพียงกิโลจีนายเขาก็ไปไป
บ่ได้ไปหาขุดหาหยังเนาะ
ไปไกล
สิไปหาหยังคือเว้านะ
ครอบครัวเจ้าแบบนี้แฮะ
อืม
ลูกก็แฮงกันออดแอดๆอยู่
ไปบ่ได้แล้วเนาะเป็นไข้สูงซอกแซกเฮ็ดแนวใด
โดย อยู่
อืม
ก็ไปเฮ็ดได้
ใครดอกน้ำบานก็จักช่วยแม่อยู่
อืมมีแต่มันนั่นล่ะ
อืม
ลูกมันเฮ็ด อยู่
อ่ะบ่มีหยังหลายเลยล่ะเด้อแบบมาเยี่ยมมายามคือเว้าหั้นแหละถามข่าวอืม
โดย โดย
จั่งใดก็กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยเอาสบายดี โดย โอเคเนาะพี่พี่น้องเนาะก็ถือว่า บ้านแม่น้องน้ำบานยังบ่ครบเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็คือว่าเนี่ย อ่าเป็นทางว่าจานเพิ่นเนาะก็ต่อเติมเข้ามาก็คือไม้สะเลาะสะละนะพี่น้องเอ้ย อาจังใดหลายคู่หลายคนเนาะถ้าพระผู้ใหญ่เลย อยากช่วยอยากสู้เนาะอุปถัมภ์ทาง อ่าน้องน้ำหวานเข้ามาเนาะสมทบช่วยกันก็ ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะมาสุขุสุขคนพี่พี่น้องเอ้ย อาจังใดคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อ บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง ทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะโดย อาจังใดคลิปนี้ประมาณนี้เด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี